สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆของ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้ Mama ต๊อยเข้าครัวค่ะ Mama ต๊อยจะทำเมนูลาบเหนือลำแต๊ๆค่ะ ลาบเหนือคั่วนะคะ คือตอนนี้ Mama ต๊อยก็สับเนื้อหมูไปได้สักพักหนึ่งแล้วนึกได้อ๋ออัดคลิปลง YouTube ดีกว่านะคะอ่าเราอยู่บ้านเราอยู่ชั้นสามมันจะเสียงดังเวลาเราลาบหมูอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดก็ตามจะต้องมีผ้ารองนะคะ เพื่อแบบไม่ให้เสียงมันดังนะคะลาบเหนือวันนี้ก็ปกติเขาลาบหมูลาบหมูเหนือนะคะ เขาก็จะมีเลือด มีเครื่องใน มีตับแล้วก็มีไส้เนาะไส้แล้วก็หนังหมูแต่ Mama ต๊อยไม่มีเลือดก็ไม่มีไส้ก็ไม่มีหนังหมูก็ไม่มีนะคะนี่ Mama ต๊อยลาบได้สักพักหนึ่งเราต้องลาบให้แบบละเอียดเลยค่ะนะคะลาบเสร็จให้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้หม่าม้า Mama ต๊อยก็จะลาบเสร็จแล้ว Mama ต๊อยก็เอาไปใส่ในชามนะคะ ชามที่เตรียมไว้ แล้วเราก็จะใส่วันนี้ Mama ต๊อยมีตับนะคะ ตับต้ม ก็จะใส่ตับต้มเข้าไป มันแล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ชอบแบบคั่วหมี่ ใส่แบบคั่วหมี่ไปด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่ละเอียดนะคะ ต้องแบบลาบให้แบบละเอียดยิบเลยค่ะ นะคะทำเสียงดังก็ไม่ได้ค่ะ <laughs> ลาบเหนือลำลำลาบเหนือคั่วนะคะกินอะหยังบ่ลำเต้าอาหารบ้านเฮาเจ้านะต้อยเป็นคนเหนือเป็นคนน่านนะชอบชอบทานอาหารเหนือทุกอย่างนะคะ แกงหน่อไม้นี่ก็ชอบน้ำพริกน้ำปูหน่อไม้ต้มนี่ชอบมาก กินไม่เบื่อค่ะ บางคนแบบไม่ชอบกินน้ำพริกแต่ Mama ต๊อยนี่ชอบกิน กิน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 นะคะ แบบมือสมังในการลาบค่ะ ผู้ชายที่บ้านเขาจะลาบปั๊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 บนะคะก็ประมาณนี้เนาะก็แบบให้ละเอียดเลยนะคะ หมูนี่ก็คืออ่าซื้อหมูเป็นชิ้นมานะคะแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งครึ่งกิโลแต่ว่าไม่ได้หั่นหมดนะคะแล้วก็เอามาซอยละเอียดซอยละเอียดแล้วก็เอามาลาบ คาร่าไม่กินค่ะ คาร่าไม่กินอะไรที่เป็นอาหารไทยที่มีเครื่องเทศไทย คาร่าไม่ชอบ พริกคาร่าก็ไม่กินนะคะ คาร่านี่เป็นฝรั่งน้อยแต๊ๆนะเจ้า แต่ป๊าป๊าโทมัสได้กินทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นอาหารไทยกินทุกอย่าง ลาบเสร็จแล้ว ลาบเสร็จแล้วนะคะ ละเอียดยิบแล้วค่ะ จริงๆหม่าม้าต้อยลาบได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ค่อยมาอัดคลิป เพราะว่าถ้าเรา เริ่มซอยเริ่มหั่นอัดคลิปนี่มันจะยาวเกินไปอะค่ะ นะคะ สำหรับผักที่เราจะใส่ในลาบเหนือนะคะ ปกติแล้วก็จะมี ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมแป้นภาคเหนือนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักแพรกหรือผักไผ่ ภาคเหนือจะเรียกผักไผ่ อันนี้จะเป็นสาระแหน่นะคะ อันนี้จะเป็นสาระแหน่ ภาคเหนือจะเรียกว่าหอมด่วนนะคะ แล้วก็จะมีพริกพริกลาบนะคะ อันนี้เป็นพริกแบบปรุงสำเร็จแล้ว เขาจะเขาก็จะใส่มะแขวนใส่พริก ใส่เกลือ ก็ มันก็จะมีรสชาติหอมมะแขวน มะแขวนนี่เป็นเครื่องปรุงของภาคเหนือนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ ถ้ารสชาติสมมติว่าเราปรุงแล้วมันจืดก็จะใส่เกลือเข้าไป อันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวนะคะ อันนี้จะเป็นพริกกรณีแบบอืมยังไม่เผ็ดยังไม่ขาดพริกไปเราก็เติมพริกเข้าไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้หม่าม้าต้อยกำลังเจียว หอมแดงนะคะ เพื่อว่าใส่ลาบ มันแล้วแต่คนชอบนะคะ ลาบเหนือบางคนก็ไม่ใส่ค่ะ บางคนทำลาบเหนือไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่หอม แต่บางคนก็ใส่ แต่มาม่าต้อยนี่ก็จะใส่ กระเทียมเจียว แล้วก็ใส่หอมหอมแดงเจียวนะคะ บางคนก็จะคั่วหมี่ เพราะว่าของมาม่าต้อยอยู่เยอรมันเครื่องก็จะไม่ครบนะคะ ก็จะไม่ไม่มีไส้ เพราะปกติเขาจะต้มเครื่องในนะ เครื่องในก็จะประกอบด้วยไส้ตับนะคะ นี่หม่าม้าต้อยเลือดก็ไม่มีไส้ก็ไม่มีหนังก็ไม่มีปกติก็ต้องต้มรวมกันนะคะ ต้มไส้รวมกับหนังหมู รวมกับ ตับนะคะ โดยต้มโดยไม่ต้องสุกมาก เพื่อว่าให้แบบหั่นจะได้นิ่มๆ แต่มาม่าต้อยไม่มี มาม่าต้อยก็มีแต่ มีแต่ตับนะคะ เดี๋ยวมาม่าต้อยก็จะต้มตับเพื่อว่าหั่นซอยใส่ลาบนะคะ ก็เจียวให้มันออกเป็นสีแบบ เหลืองๆแดงๆหน่อยเพื่อว่าจะใส่ในลาบ นะคะ มันแล้วแต่คนชอบนะ บางคนลาบเหนือเขาก็ไม่ใส่ บางคนไม่ใส่น้ำมันเลย ทีนี้เราก็มาหั่น ตับที่เราต้มกันนะคะ คือวันนี้ Mama ต๊อยทำคลิปเองเพราะว่าป๊าโทมัสไม่อยู่ค่ะ ไปทำงานแต่เช้าเลยค่ะ ตับนี่คือต้องหั่นบางๆนะคะ เพื่อว่า ถ้าหั่นหนาเนี่ยใส่ลาบมันก็แบบไม่อร่อย นะคะหมามาต๊อยขอเปลี่ยนมีดนะคะ เพราะว่า หั่นไม่ดีเหมือนกับ มันมันไม่สุกไง เราเอาประมาณนี้มันก็จะแบบ อืม เละๆนิดนึงนะคะ ว่าเราจะหั่นบางไม่หั่นหนาเกินไป นะคะ จะเห็นว่าจะมีเลือด เลือดอยู่ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าต้ม ถ้าต้มสุกเกินไปมันแข็ง มันก็จะไม่ไม่นิ่ม เพราะว่ายังไงเนี่ย เราก็ต้องเอาไปคั่วอีกทีนึงนะคะ มาม่าต้อยนี่กินทุกอย่างนะ เช้ากลางวันเย็น แล้วก็ กินอาหารทุกอย่างที่ชอบอ่ะ เพียงแต่กินแค่พออิ่ม อย่างเช่นลาบเนี่ยทำกินคนเดียว ไม่ได้กินมื้อเดียวจบนะ มาต้อยก็ใส่ตู้เย็นไว้ บางครั้งก็กินสองวัน อันนี้เยอะเหมือนกัน ต้องชวนป๊าโทมัสมากินด้วยเลยค่ะ ลำขนาด นี่มาม่าต้อยก็อยากจะสอนคาร่าพูดภาษาเหนือนะ รอสักพักนึงก่อนเพราะกลัวคาร่าสับสน เพราะตอนนี้สามภาษาคาร่าก็สับสนนะคะ นะคะ อันนี้หั่นเสร็จแล้ว แล้วก็เอาใส่ ชามค่ะ นี่ค่ะ ใส่ชาม อันนี้จะเป็นตับต้มนะคะ ที่ Mama ต๊อยต้มไว้แล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาผสมกับลาบที่เราลาบเสร็จนะคะ เยอะเลยล่ะค่ะทีนี้ ผสมกับลาบนะคะ หลังจากนั้นได้เยอะเลยค่ะ มาม่าต๊อยก็จะมาหั่น ผักนะคะ ผักที่มีอยู่เนี่ยค่ะ เหนือนะคะ เราก็จะมาทำกันซอยกันเลยนะคะ มันอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าวันนี้ Mama ต๊อยอัดคลิปคนเดียวไง ปาโทมัสไม่อยู่ ก็จะ ลำบากนิดนึง ภาพอาจจะแบบหัวหาย ตัวหายอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่มีแบบมืออาชีพนะ เพิ่งหัดทำเพิ่งหัดทำคลิป คลิปอาจจะแบบ หลุดหลุดมั่งหรือว่าไม่สวยไม่อะไรติชมกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าทุกคนติดตาม Karla Mädchen Thai ในเยอรมันแล้วชอบก็กดถูกใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คาร่าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คาร่าสาวน้อยในเยอรมันด้วยนะคะ อ่า หลายคนจะสงสัย เอ๊ะ เวลาหม่าม้าต้อยทำกับข้าวทำอาหารนี่ทำไมคาร่าไม่มา คาร่าไม่มาเลยค่ะ คาร่าไม่ชอบกินอาหาร กินอาหาร คาร่าบอกว่ากลิ่นมันเหม็น กลิ่นมันแรงมาก คาร่าบอก คือบางคนเขาจะซอยหั่นผักแล้วก็เอาใส่ทีเดียวรวมกัน แต่มาม่าต้อยนี่ก็คือ หั่นอันไหนเสร็จก็จะเอาใส่ไปใน ลาบที่ลาบเสร็จเลยนะคะ ใส่ในชามลาบเลย เพราะว่ามันง่ายดีเอาแบบสะดวกเราเนาะ ไม่พิธีรีตองเยอะมาก นะคะ ว้า ทำอย่างนี้เสร็จนะคะ หอมมันจะหนาหน่อย เราก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ รับรองใส่แบบต้นหอมเยอะขนาดนี้ใครเป็นหวัดนะคะ หายเลยค่ะ อันนี้จะเป็น ผักแพรก ผักแพรวหรือผักไผ่นะคะ ก็จะใส่แบบ ประมาณนี้เลยค่ะ เยอะ ก็จะหั่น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 ใส่เลย ตอนนี้น้ำตาจะไหลค่ะ เพราะว่า <laughs> หั่นหอมไปเมื่อกี้ ต้นหอมไป แรงค่ะ ถ้าอยู่บ้านที่จังหวัดน่านประเทศไทยนะคะ เวลาอยากกินลาบบอกแม่แม่จะลาบให้ ปกติพ่อไม่ค่อยทำค่ะกับข้าวแม่เป็นคนทำ แต่แม่เป็นคนทำแบบทำกับข้าวยายเพียดอะแม่ของมาม่าต้อยเนี่ย ทำกับข้าว ทุกอย่าง คือเรากินจนชินนะคะ ก็คือเอ่อกินแล้วไม่อ้วนค่ะยายเพียดทำกับข้าว เพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยไม่ค่อยกินอาหารที่เป็นน้ำมัน เพราะว่าพ่อไม่ชอบ นะคะ อย่างไข่อะก็ต้องต้มเอา นะคะ อะไรก็แกงเอาไม่เจียวไม่ทอดค่ะ แทบจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยค่ะ นี่หั่นเสร็จก็จะใส่เข้าไปนะคะ ใส่เลย โพะโพะโพะไปเลย ก็จะยังไม่เห็นภาพเนาะ เพราะว่า มาม่าต้อยเนี่ย ตั้งไว้ ไม่ได้ถือกล้อง เพราะว่าถ่ายคลิปคนเดียวนะคะ กลิ่นหอมมากเลยผักไผ่ ทีนี้ก็มาหั่นหอมแป้นนะคะ หอมแป้นหรือว่าผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งนะคะ ก็ ต้นผักชีหรือว่าหอมน้อยอ่ะ มาม่าต้อย ไม่ได้ปลูกแล้วก็ไม่ได้ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมีอยู่ต้นเดียวที่บ้านถอนเลยค่ะ ถอนแล้วก็มาหั่นเลย ไม่ได้มืออาชีพเนาะ แต่ว่าทำกินหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าอยากจะลง YouTube มั่ง ลำแบบเหนือ อันนี้จะเป็นหอมด่วนนะคะ หรือว่าสาระแหน่นะคะ ใส่แบบ กลิ่นหอมจังเลย มิ้นท์เนาะ ภาษากลางเรียกว่ามิ้นท์เนาะ มิ้นท์สาระแหน่เนาะ หอมค่ะ ใส่ อันนี้ก็คือผักพวกนี้ต้อยปลูกเองนะ ยกเว้นต้นหอม ต้นหอมนี่ไปซื้อมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนะคะ สาระแหน่ นะคะ สาระแหน่เสร็จแล้ว อาจจะไม่ละเอียดเท่าแบบ มืออาชีพอะนะ <laughs> เอาแบบ อร่อยอร่อย ตรงนี้ นะคะถ่ายคลิปคนเดียวอัดคนเดียวทำ YouTube คนเดียวป๊าป๊าโทมัสต้องทำงานค่ะ อันนี้ หลังจากลาบเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกัน เราก็จะใส่หอมหอมแดงนะคะ ที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่เข้าไป นะคะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ พริกอันนี้คือพริกลาบนะคะ ก็จะมีพริกมีเกลือ แล้วก็มีมะแขวนมะแขวนก็คือ เครื่องปรุงของภาคเหนือไว้ใส่ลาบใส่อะไรที่เป็นเนื้อ เวลาเราทำจะแกงจะต้มจะงอมอะไรอย่างนี้เขาจะใส่มะแขวนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะ อืมก็เยอะเหมือนกันนะ เวลากินก็จะรู้สึกกรุบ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 นะคะกรุบกรุบของกระเทียม แล้วแต่คนชอบนะลาบเหนือ ลองไปดูใน YouTube นี่นะคะ มีเยอะมาก ก็คือแล้วแต่ แต่ละสูตรของแต่ละบ้าน บางครั้งจังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันสูตรยังไม่เหมือนกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาคนนะคะ คน มาม่าต้อยเนี่ยไม่มีเลือด ถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะใส่เลือดนะคะ มักจะจะเรียกว่าลาบเลือดนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะมีแบบ มี ปักต้มอยู่ในนี้ด้วยเหนือเนี่ยเขาลาบเขาไม่ใส่มะนาวนะคะ ลาบของภาคเหนือลาบเหนือจริงๆเขาไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะ นี่เวลาคนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าหมาม่าต้อยไม่กล้าชิมเพราะว่ามันดิบอาจจะแบบจืด จืดน้ำปลาหรือเปล่า จืด มันจางพริกจางเกลือภาคเหนือเขาจะพูดอย่างนี้นะคะ มันจะจางหรือเปล่า แต่ว่าลาบเหนือเขาปกตินะคะ โดยทั่วไปเขาไม่ใส่น้ำปลานะ หนูตอยคิดนะ <laughs> เพราะว่าที่บ้านเวลาทำ เวลาอ๋อ จางพริกจางเกลือก็คือ รสชาติจืดพริกต้องเติมพริก ต้องเติม เกลือเข้าไป Mama ต๊อยไม่เห็นที่บ้าน Mama ต๊อยใส่น้ำปลาแทนเกลือนะ เวลาทำลาบนะ นี่อาจจะจางก็ได้ อันนี้ Mama ต๊อยสันนิษฐานก็ ใส่เข้าไปนิดนึงนะคะ ใส่พริกเข้าไปอีกนิดนึงอาจจะจางก็ได้เพราะว่า เนื้อหมูเนี่ยครึ่งกิโล จริงๆไม่อยากใส่เยอะเพราะว่าไม่กินเผ็ด แล้วก็ ในพริกนี่มันก็จะมีเกลืออยู่แล้วนะคะ เนื้อหมูครึ่งกิโล แล้วก็ตับอีก นะคะ สามร้อยกรัม ในพริกนี่มันมีเกลืออยู่แล้ว ยังไม่กล้าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเค็มใช้ไม่ได้เลยทีนี้ เยอะมากดูสิ นู่นน่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ ตู้เย็นไว้กินหลายๆวันเลยค่ะ กินกับป๊าป๊าโทมัสจริงๆน่ะ ถ้ากินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก แต่วันนี้ Mama ต๊อยไม่ได้ทำอันนี้ค่ะ ไม่ได้หุงข้าวเหนียวไว้ นะคะ ก็กินกับข้าวสวยก็ได้ จริงๆนะ ถ้าลาบเนี่ยนะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อร่อย อย่าบอกใครเลยค่ะ ถ้าภาคเหนือบางครั้งบางบ้าน มีเวลาทำลาบเยอะๆ เขาจะคั่วหมี่ ตะไคร้ กระเทียม นะคะ ทำหมี่หมี่ก็แบบ ใส่ตับ นะ ทอดตับทอดอะไรใส่ไปด้วย กินกับแคบหมูก็อร่อย ตอนนี้ Mama ต๊อยก็คือที่จะกินด้วยก็คือมีแตงกวานะ แตงกวาเอาไปตำตำแตงเมื่อวานละ แล้วก็ผักพวกนี้ค่ะ ผักพวกนี้ต้อยปลูกเอง Mama ต๊อยปลูกเองนะคะ มันก็จะแบบ ให้รสชาติ อันนี้ เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว Mama ต๊อยจะลาบเสร็จแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ จะกินจะกินส่วนไหนก็เอาเอาไปคั่วส่วนนั้นค่ะ ก็คือสมมุติว่าวันนี้กินแค่นี้ก็จะคั่วเฉพาะแค่นี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เป็นดิบนี่แหละค่ะ แล้วก็จะกินวันไหนก็เอามาคั่วเอา นะคะ แล้วก็ถ้ามันแบบเออรสชาติขาดพริกขาดเกลือก็ค่อยเติมเอานะคะ แค่นี้ก็หอมมากค่ะ หอมมากเลยค่ะ นะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยว Mama ต๊อยจะมาคั่วน้ำที่เราจะใช้ในการคั่ว ลาบหมูนี่นะคะ จะเป็นน้ำต้ม น้ำต้ม ตับอะค่ะ ที่เราต้มตับเมื่อกี้ เราก็ใช้น้ำนั้นมาคั่วนะคะ รสชาติก็แบบ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมผัก หอมอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ ลำแต่แต่เจ้า ลาบหมูฝีมือ Mama ต๊อยนะคะ ลาบหมู by Mama ต๊อยนะคะ เดี๋ยวเรามาคั่วกัน อันนี้ถึงเวลาถึงขั้นตอนนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายของลาบคั่วแบบเหนือๆนะคะ ก็จะใช้น้ำนะคะ กระทะตั้งไฟใช้น้ำซุป น้ำซุปของเอ่อต้มตับเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็นน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ใช้ต้มตับ เราก็จะใช้ไปโดย ลาบเหนือจริงๆอ่ะเหนือแต๊ๆนี่ก็คือเขาจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ ก็จะใช้น้ำจากต้มตับนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าใช้ต้มตับนะคะ น้ำเปล่าเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอา เอาลาบหมูใส่กรณีมันเค็มเนี่ยมันก็จะรสชาติดี ถ้ากรณีมันจืดไปเราสามารถเติมเกลือทีหลังได้ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้เป็นลาบที่หมาต๊อยลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้วกลิ่นจะหอมหอมมะแขวนหอมพริกหอมเกลือหอมผักนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วหมาต๊อยก็จะเอาลาบเข้าใส่นะคะ วันนี้ถ่ายคลิปอัดคลิปคนเดียวมันก็จะแบบช้าๆทั้งทำไปด้วยอัดคลิปไปด้วย เราก็จะ คั่วเฉพาะที่จะกินวันนี้นะคะ กินสองคนกับป๊าป๊าโฮมัส แต่ตอนนี้ป๊าป๊าโฮมัสยังไม่มาค่ะ ไปทำงาน ที่เหลือเราก็จะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เยอะเลยค่ะวันนี้ คั่วน้ำนะคะ คั่วน้ำเปล่าๆเลยค่ะ นะคะ ฝีมือสมัครเล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นคลิป ไม่ว่าจะเป็นลาบเนี่ยค่ะ ตอนอยู่ประเทศไทยไม่เคยทำกินเองเลย ยายเพียด อ่า แม่ของมาต้อยทำให้กินตลอดเลยค่ะ นี่เยอะนะเนี่ย ขนาดแบบนิดเดียว เยอะได้ขนาดนี้ คั่วหลงเหลง ลาบคั่วหลงเหลงค่ะ น่ากิน กลิ่นหอมมาเลย ปกติคาร่าเนี่ย ไม่เข้าใกล้เลย เมื่อกี้ ทำแล้วแบบ กลิ่น อ่า อันนี้เนาะ กลิ่นหอมแดงเจียวเนาะ คาร่าบอกมาม่าหอมอะไร คาร่าอยากกินค่ะ อ้าว อาหารไทยไง คาร่าโอเค โอเค อืม มาตอยลองชิมสิ มาตอยลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง จืดจางอะไรมั่งนะคะ นะคะ ลองชิมดู อืม ความเผ็ดนี่โอเคนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะแบบ เกลือต้องอีกนิดนึงเนาะ ต้องเพิ่มเกลือไปอีกนิดนึงค่ะ เกลือเราก็ใส่ได้ไปเติมไปใช่ไหม นะคะ มาดูลองชิมอีกรอบนึงสิ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก หอมเครื่องเทศ หอมมะแขวนค่ะ อืม ทีนี้พอดีเลยค่ะ อร่อย ทีนี้ก็จะมาปิดไฟนะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืม ทุกคนดูสิคะ เยอะด้วย อร่อยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือที่ลาบคั่วเรียบร้อยแล้ว ลาบคั่วแบบเหนือเหนือ สำหรับอันนี้เป็นลาบดิบนะคะ ดิบแบบเหนือเหนือ แต่มาม่าต๊อยไม่กินดิบ ก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ นะคะ โอเค เราไปใส่ในถ้วยในจานกันเลยค่ะ ตอนนี้ลาบที่เราคั่วก็สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะมาใส่ถ้วยกันนะคะ อันนี้คือจานที่มาม่าต๊อยจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลาบคั่วมาใส่ในถ้วยกัน เรามาตักลาบคั่วหอมๆ ลาบคั่วเหนือลำๆนะเจ้า ตักใส่ถ้วยกันเนาะ นะคะ ลาบคั่วนี้ก็คือจะคั่วน้ำเปล่านะคะ น้ำต้ม น้ำต้มของ ตับนะคะ กลิ่นหอมมาก หอมเครื่องปรุง หอมผัก หอมมะแขวนนะคะ น่ากินค่ะ นะคะ น่ากินมากๆเลยเจ้า กินหมดไม่หมดอีกเรื่องนึง แต่จานจัดนะต้องให้สวยงามก่อนเนาะ <laughs> โอเคเลยค่ะ ทีนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใบสะระแหน่นะคะ ปักเข้าไปนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ มีใส่ไปสักสองยอดเนาะ กำลังสวยดีค่ะ สะระแหน่มาต้อยปลูกเอง เรียบร้อยแล้ว สวยงามไหมคะ ลาบคั่วแบบเหนือเหนือนะคะ กลิ่นหอมมาเชียว อืม หอมมากเลยค่ะ จานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สวยงามประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลาบเหนือคั่วบายหมามาต้อยนะคะ ลาบเหนือลำลำแต่แต่เลยเจ้า วันนี้สิ้นสุดการทำคลิป ลาบเหนือนะคะ ลาบคั่วเหนือนะคะ บายหมามาต้อยนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายบาย ขอบคุณทุกทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปนะคะ Karla Mädchen Thai ในเยอรมัน บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ